ข่าวร้อนล่าสุดที่อาจทำให้แฟน OPPO ทั่วโลกต้องใจหาย OPPO Reno15 Pro Max อาจเปิดตัวเฉพาะในจีนเท่านั้น ไม่ได้มาถึงตลาดโลกอย่างที่หวังไว้เลยนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่รอคอยเทคโนโลยีล่าสุดจากแบรนด์นี้แต่มาลองดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ หลังจากที่ OPPO ได้เผยโฉมไฟ เอ็กซ์ เก้า Series รุ่นเรือธงออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคิวของ Reno15 Series ที่กำลังจะตามมาตามข่าวลือก่อนหน้านี้เราอาจได้เห็นรุ่นท็อปสุดอย่าง Reno15 Pro Max ซึ่งมีสเปครวมถึงกล้องความละเอียดสูง และชิปเซ็ตแรงๆ ดูเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www iphone droid net slash oppo reno สิบห้า pro max specs leak slash แต่แล้วบทสรุปที่ออกมาล่าสุดกลับทำให้หลายคนตกใจ เพราะคาดว่ารุ่นใหม่นี้จะมีเฉพาะในจีนเท่านั้น ไม่มีเวอร์ชัน Global อีกต่อไป และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะรายงานจากทิปเตอร์ชื่อดังชาวอินเดียอย่างเฮอิซิเกได้เผยแพร่ข้อความผ่าน X เดิมคือ Twitter ว่า OPPO ได้ยกเลิกการเปิดตัว Reno15 Pro Max ในตลาดโลกไปแล้ว โดยรุ่นนี้จะวางจำหน่ายเพียงในจีนส่วนหนึ่งเท่านั้นในขณะที่ตลาดโลกรวมถึงประเทศไทย จะได้รับเพียง สอง รุ่นคือ Reno15 และ Reno15 Pro เท่านั้น OPPO just canceled Reno fifteen Pro Max for global market. It will be only launched in China. Global market will only get Reno fifteen, Reno fifteen Pro. Yogesh Brar, Heisikesh, October twenty สองพันยี่สิบห้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter com slash heisikesh slash status slash หนึ่งเก้าแปดศูนย์สองศูนย์สามสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เก้า question mark ref underscore src เท่ากับ tw slash สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า f จริงๆ แล้วสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ OPPO เลยนะครับ เพราะแบรนด์นี้มักจะไม่เปิดตัวทุกรุ่นในตลาดโลกเหมือนกับในจีนอย่างเช่นซีรีส์ก่อนๆ ที่อาจมีรุ่น Pro เพิ่มเติมแต่พอมาถึงตลาดโลกก็จะเหลือแค่ สอง รุ่นหลัก เพื่อให้เหมาะกับความต้องการของผู้ใช้ ในแต่ละภูมิภาคมากขึ้น และมันก็ทำให้เราเห็นถึงกลยุทธ์การตลาดที่ OPPO เลือกใช้เพื่อโฟกัส ที่ตลาดจีน ที่มีขนาดใหญ่ และกำลังซื้อสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับตลาดโลกที่อาจมีประสิทธิภาพในการขายน้อยกว่าแต่จุดนี้เองที่หลายคนอาจเห็นว่าเป็นการแบ่งแยกหรือไม่เป็นธรรมสำหรับผู้ใช้ทั่วโลกที่อยากได้เทคโนโลยีล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักบางคนอาจสงสัยว่าทำไมการเปิดตัวเฉพาะในจีนถึงสำคัญ ลองนึกภาพดูครับว่าถ้าคุณเป็นแฟนของ OPPO ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณอาจต้องรอรุ่นอื่น ๆ ที่ปรับให้เหมาะสมกับตลาดโลกแทน ซึ่งบางทีอาจมีฟีเจอร์น้อยลงหรือราคาสูงขึ้น เพื่อครอบคลุมต้นทุนการตลาดโลกทำให้ผู้ใช้ในจีนได้เปรียบมากกว่าแต่ในขณะเดียวกัน OPPO ก็อาจมีเหตุผลทางธุรกิจเช่นการทดสอบตลาด หรือลดความเสี่ยง จากการแข่งขันระดับโลก นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการทำธุรกิจสมาร์ทโฟนในยุคนี้ มาดูไฮไลท์สเปคของ OPPO Reno15 Pro Max กันบ้างครับ ตามข่าวลือที่หลุดออกมารุ่นนี้ดูน่าสนใจมากทีเดียว โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ และการเล่นเกม ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้ สเปค OPPO Reno15 Pro Max ตามข่าวลือ หน้าจอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ที่รองรับความละเอียด หนึ่ง ห้าเค ซึ่งหมายถึงภาพที่คมชัดและสีสันสดใส เหมาะสำหรับดูวิดีโอหรือเล่นเกม โดยมี refresh rate ที่ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ในขณะใช้งานปกติหรือเร่งให้ภาพลื่นไหลเมื่อเล่นเกมหนักๆ ชิปเซ็ต Dimensity 9400 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับสูงจาก MediaTek ที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลการเล่นเกม หรือแม้แต่ เอ ไอ ตัวอย่างเช่น มันสามารถจัดการกับแอปพลิเคชัน ที่ใช้ทรัพยากรมากได้อย่างราบรื่น ทำให้ผู้ใช้มือใหม่ ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคนิคก็ไม่ต้องกังวลว่าจะล่าช้า แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย mAh ที่มีขนาดใหญ่ พอที่จะใช้งานได้ตลอดวันแม้จะเล่นเกม หรือถ่ายภาพเยอะๆก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดกลางคัน กล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ให้ภาพเซลฟี่คมชัดในทุกสภาพแสง กล้องหลัง สาม ตัวรวมถึง สองร้อย เอ็ม พี กล้องหลัก ใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL เอช พี ห้า ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว ซึ่งเหมาะสำหรับถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือซูมภาพได้ละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง ultra wide สำหรับภาพมุมกว้าง และ ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง tele สำหรับซูมใกล้ๆอย่างชัดเจน ระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อม ColorOS 16 ที่อัปเดตใหม่ล่าสุด ให้อินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย และฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม โดยคาดว่า OPPO Reno15 Series จะเปิดตัวในประเทศจีน ช่วงปลายปีนี้คุณคิดว่ารอบนี้ OPPO จะจัดเต็มแค่ไหน จะมีฟีเจอร์พิเศษอะไรอีกบ้างที่เราในโลกอาจพลาดไป หรือนี่เป็นสัญญาณว่าตลาดสมาร์ทโฟนกำลังเปลี่ยนไปสู่การโฟกัส เฉพาะภูมิภาค ที่นี่คือส่วนที่มันน่ากลุ้มใจ การตัดสินใจเปิดตัวเฉพาะในจีน อาจทำให้บางคนรู้สึกว่า OPPO กำลังละเลยผู้ใช้โลก แต่ในมุมกลับกันมันอาจเป็นการเตรียมตัวสำหรับรุ่นใหม่ ที่เหมาะสมกับตลาดโลกมากขึ้น คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์นี้ไหม มันดีหรือไม่ดีสำหรับแฟน OPPO ทั่วโลก หรือคุณคิดว่ารุ่น Pro Max ควรเปิดให้ทุกคนได้ใช้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อยากรู้ว่าทุกคนเห็นตรงกันหรือไม่ ที่มา Gizmochannel เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochannel com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash สอง หนึ่ง slash oppo ขีด reno ขีดหนึ่งห้าขีด pro ขีด max ขีด won ขีด b ขีด making ขีด its ขีด indian ขีด or ขีด global ขีด debut slash